สำบายดีพี่น้องบ่ได้มาแหวะแต่เฮิงแล้วพี่น้องมึงดูนี่มึงเหยื่องอยู่นี่สมาอ้วนกันนะกระโดดท่านี่ อ้วนหัวอีกได้สบายดีพี่น้องนะแม่
สำบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
หวาน
แม่ยายจื้นก็ ยังบ่ได้ลืมพี่น้องดอก
เอาอีก
แต่ว่าพี่น้องลืมแม่ยายจื้นเบิดแล้วก็บ่จักเนาะ
น้องคือสิบ่ลืมดอก
ขอบขอบพระคุณละลายเด้อพี่น้อง
น้อง อืมมาแหวะเล่นพี่น้องเอ้ยมาแต่เอารถนั่นแหละก็เลยมาแหวะเล่นน้ำเพิ่น บ่ได้มาแหวะแล้วแต่เฮิงแหละเฮิงอะไรแหละ
จะลืมข้าวคนแหละ
คนสวย
สบายดีพี่น้อง หน้าดำแฮง
อืมไอ้อยากได้หุ่นตัวเด้
โอ้ยอยากอ้วนนะบ่อ้วนเลย
อืมอย่าว่าเอา
แต่ว่าแม่ยายจืดว่าอ้วนเอาอ้วนเอามาปั้นให้เด้ว่ะหันเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งแม่ยายจืดเบิ่งเบิ่งแตกต่างกันเหลือเกินพี่น้องตัวอยากอ้วนคือแม่ยายจืดนะ
เออ
ถึงบ่ไหว
นั่นแหละ
แม่จะกินยังจะคืออ้วนแท้ว่ะ
เลย
นั่นน่ะบ่ได้แม่ลูกแม่ยายจื้นดอกแม่ยายจื้นเอามาเลี้ยง
เออนั่นบ่แม่นลูกเด้อ
แม่ยายจื้นขอมาเลี้ยง
เอออันนั้นอะไร
แต่ว่ามันจะแตกต่างกันเนาะเนื้อหนังเนาะเออ
เออ เฉพาะจังบ่ได้เจ้านั่นน่ะ
ก็ว่าอยู่
ขอนะเขาจะมาเลี้ยง
เออ
แม่ยายจืดเก็บมาแต่ข้างทาง
ก็เลยบ่ได้ลูกได้ผัวนำหมู่หั่นน่ะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จักเอากระยาดอกผัวมันสอเนาะ
น้องนัด อืมอยู่จังซี่แล้วมันอยู่เลี้ยงเจ้าได้ไหมเฒ่าเอ้ยหรือว่าเจ้าสิเลี้ยงมันกันแน่
อืม นั่นแหละ
จักเลี้ยงกันนั่นแหละ
จะควายสิเลี้ยงไผ
ถ้าไผสิเลี้ยงไผ
อืม
ต่างคนต่างเลี้ยงกัน
อีหนู อีหนูนัด
หืม
ไม่เฒ่าตอดทำ
ยัง บ่ได้อยากได้ได้
จักจะไผอะไรจากได้
อืม
ถ้ามีคนมาเอาก็เอา
น่ะเว้าอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่ได้อยากได้ดอก อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วเนาะ
อยู่แบบนี้แต่ตายจังได้ไปมีพานบ่อยากบอกคะนิ่งนำผู้ใดเลย
อืม
ฉะนั้นมีมีลูกมีผัวแล้วคะนิ่งนำผู้นั้นคะนิ่งนำผู้นี้แล้วตาย
นะเห็นบ่คนคนมีลูกกับบ่มีลูกมันแตกต่างกัน
อืม
ก็ไปลงนรก
เห็นบ่อุ้มลูกเนี่ยอุ้มลูกจับจอบจ้ะ
ไปเป็นเปรต
อืม ต่างกันทะเลบ่าเลย
มันหลายบ่อนคะนิ่ง มันมีลูกมีผัวแล้วตายไปก็ไปคนเดียวแล้วก็บ่ได้
เด้น่ะอุ้มลูกนั่งเนี่ยอันนี้นั่งผู้เดียว
ลำบาก
อืม
นี่นั่งสบายนั่งผู้เดียว
บ่ได้มีลูกมีผัว ตายไปก็ไปเคยมีพาน
โอ้ใจเนี่ย
ไปมีพานนั่นนี่แหละแหละ
คือจากล่ำแล้วก็ล่ำพี่น้องเลย
แต่หัว ตลก
จะนอนจากสิเมื่อพี่น้อง
จังหน่อยก็เมื่อ
มาแต่เอาโหลดบ่
อืม
เอาไปแปลงเป็นยังจังหวะไปแปลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอืดๆมันฮอน
โอ้ยกายมาเนี่ยนะเห็นพ่อเฒ่าน่ะนั่งอยู่ในอันหนทาง ก็ได้ว่าเห็นพ่อเฒ่าอยู่ในหนทางก็ได้ว่ากูจักเด็กกูไล่ให้เอาหน้าไปเรากินแล้ว
ลืมไปแล้ว พอเฒ่าเป
นั่งของหมอกอยู่ในหนทาง
อืมเราสั่งเราพอตาไปนะเป็นชั่วโมงแล้วเราอะบอกมาให้กูหน่อยเด้อกูเมื่อยขาแล้วเราอะ
โอ
อืม้
ยนาดก็จะเป็นชาติ
เฮ้ยมึงกายตอนใดวะ
กูสิบอกมึง
คือบ่เห็น
มึงจื้อไว้เด้อบานนี่เด้อเห็นพ่อเฒ่าอยู่ในหนทางน่ะ
หืม
มึงเอาน้ำเอาในให้เรากินเด้อย่างผู้เดียวน่ะแล้ว ย่างผู้เดียวน่ะแล้ว
สองยังสอง
ยังสอง
โอ้ยย่างสอง
อย่าไปเว้าจังน่าได้ยินปุจิน้อยใจอีกซะ
ไปผู้หนึ่ง
แม่เฒ่าอันนี้
เออ
เออยังสองโอ้ยอีแม่บ่สบายแล้วโทรไปกล้องหน้าหายเพื่อยเพื่อยได้
อื ม
เออไฟไม่ไม่ทา
เออ
โอ้ยจะมัน
โป้ป่ะ
ระยะลานตาย
จะ
อืม
ตอนอีแม่โซ่แล้วเราหายซื้อซื้อ
อืม
เราเห็นผัดจิ
ว่าแต่ได้ยินข่าว
หายไปเพื่อยๆยาย
น้อยใจซะ
กูได้ยังกูยังแบบมือหาเราไปเหาะเรา
บ่ได้ฮอดแล้วมันอยู่ไกลกันเนาะ
อืม มึงไปหาหน่อไม้เอามาให้กูกูจะมาชงให้เรา มันหมมีเรื่องให้
แล้วบอกเขาว่าไปบอกพอไอ้ต้ามาไว้เด้อกูนั่งถาเป็นชั่วโมงแล้วกูอยากเมื่ออะไรได้เราอ่ะ เฝ้าพระจันทร์ล้วนๆ
อืมคนจ้ามันไปทางไหน
ไปอันนั้นไปจอดค่อยโหลดค่อยโหลดฮัก
อืม
มึงก็เว้าคักเนาะ
ว่าว่าทั้งว่าทั้งสั่น
โอ
อืม้ ของผู้เฒ่าเนาะ
ย
เออผู้เฒ่าเว้ย
แล้วประจันมาจะได้
เฮา เออเราคนสั่นมาแล้วจะมาแป้นหวยขยองนะแป้นตึกปลานะ
อืม
เรากินข้าวสั่นล้วนๆบัดบ่วงนะบ่พอกันบัดมีทองเฮาเฮาน่ะบ่สดซะเอาให้ลาวสดซะบ่เฒ่าเอ้ยว่ะกินซะเจ้านะเฮาเฮาบ่กินดอกว่าให้เจ้ากินซะ
อืม อืม อืม
เออสั่นเป็นล้วนๆไปไปไต้ตนนะเฮาบ่ลงก็สร้างเขาได้เขาสิแบ่งให้ดอกปลาน่ะบ่ลงเราก็ลง
อืม แม่ อืม
แต่ว่านานี้ไปอันไปเฮ็ดโต่งหั่นน่ะบางอีพ่อมานี่แล้วมาเอิ้นอีพ่อลงไปเฮ็ดนำ
อืม
อยากมาเราก็บ่ให้มาอยู่นำกูก่อนพะน้ำพะจุงเขิงผังอันหมุดอยู่ผู้เดียวปริบปะโลน่ะ
อืมก็แม่นเลย
อ่า เอออีพ่อก็ไปอยู่นำจนมืด
ก็ที่มาปลาเราเห็นยังไง
แล้วลงมาเอิ้นเอาหมู่ผู้เฮ็ดนำกันน่ะจักไปทางไหนเบิด
อืม
ถิ่มเราอยู่ผู้เดียวแล้วก็เอิ้นเด้ออีพ่อเอิ้นอีพ่ออีพ่อลงยามหลี
โอ้ ยเขาก็ยังอยากเห็นว่าสู
เออ
สร้างมาเป็นก็จะ กินน้ำบุกน้ำเต้าไปกินกระยาที่แม่มากว่า
โอ้ยสั่นล้วนๆเราเป็นคนสั่นอยู่แล้วเนาะ
อืม
แต่เราหาจังสิเมื่อไปเนาะ
เคยบ่วงใส่ปากก็สิบ่ถึกไปแล้วเนาะ
ว้ายสารพัดนะ
สบายดีพี่น้อง
ว่า อุ้มลูกผูกเต่ามาอึกกระถึกอันนี้ก็เด้
บ่เมื่อกะยาเฮ้ยเอ้ย
เออ
มาแรงน่ะ
นอนอยู่นี่ซะ
นอนอยู่พี่
นอนแม่จ๋าเขาก็จะนอนน้ำเขาว่าจะนอน
โอ้ยเข้าใจบ่ใหญ่อย่าเบ้านะ
อืม
ใจมันประจำบักข้าวอย่าเอามาเว้า
นอนอยู่พี่นะเฮ้ยเนาะ
ไปทอตอดแหละใจผู้สาวปักผ้า
ซ้ำใดเดียวเนี่ย
ผวน
เออเอาลูกมางำเนาะ
อืม
ไปเมื่อเมื่อ
แม่อยู่มันก็บ่หายดอกเนาะคำว่านอนนะนะ
พ่อพ่องานคุยเด้อ
อืม เออเมื่อไหร่กดกันเมื่อนี่
อาจจะบริลัดเมื่อทั้งนี้บ่
เมื่อบ่ได้เขาตันน้ำน้ำลายน้ำหวยนั่น
มือบ่ได้ แต่มายัง
อืม
พอดีแม่กับลูกไปขาย
โง่
<laughs>
แม่ก็ลูกไปฆ่าหัวเห็นไหนบ่
ไปส่งลูกขึ้นนั่นตะพังไว้แม่ก็ลงมาอยู่รถต่อ
อืม
ลูกลอยไปลงน้ำเห็นไหน
อืม
หัว
สิงมหากันอีกบ่ได้เมื่อดอก
ตาย
กลับมาอยู่เฮือนหาแล้วพี่น้อง ไปนอนอยู่บ้านสร้างสี่สี่คืนหาวัน กลับมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาแล้ว มาขับมาคูนเด้ออย่าดังอึดอึดอิดอีดอีกบ้านี้พอแล้ว พอนั่นก่อนพี่น้องหาลูกสาวก่อน เบิ่ง มันอยู่ใจ แอะ มันเชียงเลยจะฟังไงกัน เออแม่โทรมาบ่
มาเปิด มันก็อยู่ใต้
ป้าอีหลาก็ได้ของเล่นลายเถอะลูก เอาไพ่นะ
นะ
ไพ่นะคือวัวหลุดนั่นน่ะ
เดี๋ยวน้ำน้อย
หึ
น้ำน้อย
บ่
อืม
ไพ่คือวัวหลุดนั่นน่ะ เอ๊ะ หลาก็ได้กล้องเล่นลายเถอะลูกหึ
เพื่อนว่าได้แข่งนะเป็นข้าวได้ใช่ไหม
ย่างเรียกพี่น้องย่างนะ
ฮะ ไป
เอาเพิ่นโทรมาพี่น้องเอาเพิ่นโทรมาหาหาร้านเพิ่น
อ่าโจ้คอยได้เล่นเลยจุ ชกเตือจะเชอยู่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอคนออกไปเอาอยู่
เพิ่นไป
มันจะมันก็ตื่นหยกอยู่
โอ้ไปหาจวดลูก
แล้วออกไปเดียวไปจะขี่รถไปจะยางมันตาอากาศมาจะตื่นหยกแอะ แอะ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  แอะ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 
เห็นเห็นนั่น
เอานี่ไปปง
เห็นนั่นพง เห็นพงบัวแล้วขึ้นจากหัวยามนั้นพี่น้องเอ้ยรีวิวพงบัวกับน้องอีหาจุเสียว
เอาอันนี้ไปปงแล้วไปขาบเอา เอานั้น
<laughs> ลูกพี่บ้า
ไปดึงชายไฟลูกไปดึงไปดึงมาพี่มาพี่ เออ อาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับหน่อย เห็นบ่
เขาจะเบิ่งลานเขาหมอปัดซำนี้แหละ
อ่าอ่า สัญญาณไม่ค่อยดี
ใจ
แอะ นี่อะไรบะ เบิ้งหาเบิ้งหาเบิ้งปากหา
คันแขวไม่ได้จากตีมได้อีกหน่อยนึงเอามาไหนยองมัน
เบิ้ง หืม
โอ้ย
เฮ้ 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 เฮ้เอา อ้ายบ่ลงมาจากบ่อ้ายนะ
อืมไอ้งอก
งอกบ่
งอก
หืมเอาอีกบ่หืมเอาอีกบ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งหืมหืม
เอิ้นเลย ลงมาเล่นน้ำนองแน่วะสิ ไอ้งอกพี่น้องเอิ้นเลยอีเอ้ยลงมาเล่นน้ำนองแน่วะสิน้องเล่นเครื่องเล่นผู้เดียวเลย อี หากหัวใจมันไปงอก่อนพี่น้องเพิ่นงอกงอกเข้านี่แหละ
อี
เขาถามเพิ่นว่า
อี
แพมเพิร์สบักหลาขาดเพิ่นละบ่มาใส่เอาห้องนอกเพิ่นน่ะตะคอก
อี ลงมาเล่นน้ำนองนะไว้
เพิ่นละตะคอกเสียงใส่ บ้า มีอยู่ก็ยังว่า
ไปไว้
เอาก็เลยว่าโอ๊ยบ่ต้องลงไปนอนนำเด้อ
น้องบ่มีหมู่นี่
บ่มักเด้อันคนนั้นเว้าแล้วตะคอกใส่เพิ่นเลยงอกพี่น้อง
ลงมาอยู่บ่ บ่ลงบ่ น้องบ่มีหมู่นี่มาลงมาลงมา
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแน่
บ่
เพิ่นงอก
อ่ะ
ก็เลยว่าบ่ต้องลงไปนอนนำเด้อมื้อนี้เพิ่นก็เลยงอกพี่น้องเอ้ยงอกบักใหญ่
ไปลูกใช้ ยัง โอ้ยอะไร
อิหยัง บ่กี่ ใจ โอ้มนจนเบิดเลยโหลดนะ ได้ปากกิลูอยู่พู
ได้ใช้สายโทรศัพท์มันคือแบตอยู่ดิ ได้สายด้วยใช้ใช้สายโค้ง
โอ้ย
โค้งลูกโค้งโค้ง
<laughs> ยังในปาก โอ้ย
เอาออกก็ได้ปากเอาออก โมโมแล้วทำมือ
บ่มีความสุขแล้วอีออกจากปากกันเลย
โอ้ยเมื่อยนะเลย เมื่อยนะเลย เออสบายดีเด้อพี่น้องอืมสบายดีพี่น้อง
อีแม่อีแม่ใช่เลยลูกไปหอดแล้วเป็นอะไรจะโทรหาแล้วอยู่
โทษไหน
เล่าวันไหน
ไปเฮ็ดกินให้ลูกชาย
โอ้
แล้วหอดลูกชายแล้วสบายโมง
อืม
เอาปลาเอาอัน นั่นอึ่งไป
อืมหอดลูกชายลูกร้อยนะ
อืม
มันลูกสาวเลยจ้ะลูกสาวกับลูกเขย อยู่บ่ในงาน
ลูกสาวเคยเอออยู่หม้องเฮ็ดงานแต่บ่ทันได้เฮ็ดมื้อนี้เราให้ลงไปเล่นอยู่พุ่น
อืม
ก็ แล้วฮอดแล้วก็ลงไปเล่นอยู่พุ่นนำลาว
แล้วก็แม่ก็เลยลงไปหาเขาอันอ้าวเขาลุง
อ่า
อ้าวกับลุงน่ะอยู่บ่อนเดียวกันบ่
แม่น น้องแม่น้องอยู่นำกัน
อืม
บัดนี้จักมื้อใดเพิ่นสิไปหาอืม ไอ้พ่อต่อย
พออยู่คนละบ่อนเนี่ยพี่น้อง
สามหม้องสามบ่อน
อ้ายบ่ใจกับน้องบ่ใจน้องชายน่ะอยู่บ่อนอีกบ่อนหนึ่งบัดนี้อันอายุกินางร้อยกับอันผัวน่ะอยู่บ่อนหนึ่ง บัดนี้ พ่อไปอยู่บ่อนหนึ่งพ่อปู่อะไรพี่น้องก็อยู่อีกบ่อน
สามหม้องสามบ่อน
อยู่สามบ่อนพี่น้องบ่ได้อยู่นำกันอีแม่แล้วสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสซะ
จักยังบ่รู้จัก
บ่อนอายูกิเนี่ย
อ่าแต่ คันได้งานทางนี้ก็ลงมา
อ๋อ
คันบ่ได้ก็ย้านได้ไป ล่องเล่แถวนั้น อยู่มาให้ลูกเลี้ยงกับผัวเลี้ยง <laughs> อยู่
แล้วลง
อยู่บ้านก็บ่มีก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาหน่อ
เราเราบอกกับเราไปเราไปเรา
ไปแล้วบ่จักกินข้าวกินน้ำ
เราไปบ่ทันมาเขาเราบ่อยากให้เราอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม อืมบ่มีไผอยากให้เราอยู่แบบว่าไปแหละ
เราไปหวยตลอดนะพี่น้อง
ข้าวก็บ่ได้กินแบบว่า สามโมงแลงจะได้กินข้าว
เราผัดไปหวยอยู่ตลอดเราบ่อยู่เฮือนเด้พี่น้องไปผัด
อืม
ไปผัดไปผู้เดียวนะพี่น้องปัดเราผัดสุขภาพบ่ดีแน่เด้
อืม ครับ
ไปไปผู้เดียวบ่ได้ใกล้ได้บ่อนไปน่ะค่ะเพิ่นไปหาหน่อไม้มาขายคู่มือคู่มือดอกพี่น้องเฮ็ดฮอนจังดอกได้สารพัดซะแล้ว
อืม
เฮามื้ออื่นเฮาสิมาหน่อไม้ทงเฮามาเมียนได้พี่น้องเฮายันหมุดจื้อเฮายันหมุดอันมาซี่มันขาดของเฮา
ฮัก ฮัก
มื้อเด้อมาเนาะ
ฮักคันอีพ่ออยู่อีพ่อก็มักไปผู้เดียวคือกันแหละ
โอ้ยเขาเจ้าเป็นคนป่าเขาเจ้าหมักป่า
อืม ไปผู้เดียวอันนั้นก็เบิดมื้ออันนั้นก็ได้
หมู่ไปนำเขาเจ้าจนปล่อยพี่น้องไปไปปะเขาไปผู้เดียวเต่งเต่ง
อืม บ่บ่บ่ให้
เพิ่นบ่มักนะไปไปนำนะไปก็ไปผู้เดียวอีก
แบบว่าอืม อันนี้ไปใกล้ๆพ่อคือกันไปแยกทางกันไปแล้วก็
เอาพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าสบายดีทุกคน
ไปดิพี่น้อง เล่นนะเด้อ